กำไรขายเทื่อนึงก็ ตกพันได้อยู่เนาะแม่เนาะ
ได้อยู่
กำไร
ถ้ามันหมากดก
ครับ
ถ้ามันงาม ยำกรอบกรอบกรอบดีปานหยัง
โอ้
อืม
แล้ว ที่ปลูกนี่เป็นพันธุ์หยังแม่
พันธุ์บักแตงค้าง บ้านเฮา กินแซ่บดีในหลายบักแตงม่วน หอม
เกษตรกรวันหยุดสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนบักแตงของ คุณแม่เปครับ คุณแม่สวัสดีครับ
อืม
สวัสดี
แม่นหยัง
พี่น้องทางบ้านเนี่ย
เออ
ปลูก โดนปานใดล่ะแม่บักแตงนี่
45 มื้อเดือนครึ่งก็ได้เก็บหน่วย
เดือนครึ่ง45มื้อบ่
อืม ออกหน่วย
ปลูกยากบ่
บ่
ครับย่างชมเบิ่ง
ถ้าปลูกหน้าฝนปลูกบ่ยาก ถ้าหน้าแล้งนี่ปลูกยากน้ำบ่พอมัน ยามฝนนี่ไค
หน้าฝนนี่แทบจะบ่ค่อยได้ดูแลหยังหลายบ่
อืม ยาก็บ่ได้ฉีดคันหน้าฝนปลูกง่ายหมากก็ดก
แล้ว ที่ปลูกนี่เป็นพันธุ์หยังแม่
พันธุ์บักแตงค้าง บ้านเฮา กินแซ่บดีในหลายบักแตงม่วน หอม
แล้ว ตั้งแต่คุณแม่ปลูกมาเนี่ย สร้างรายได้หลายปานใดครับ
ก็ได้เล็กๆน้อยๆ <laughs> นั่นล่ะบ่ได้หลายดอก <laughs> บ่ได้ปลูกหลายปลูกเหลือกิน ก็จั่งได้ขาย ม่วน
ถ้าเป็นตัวเลขเนี่ยถึงหลักพันบ่ครับกำไร
มันก็สิพู้นแหล้วมันก็ได้หั้นแหล้ว มันหมากดกเด้แตง
หมากดกนำ
อืม
แล้วก็
กินก็แซ่บนำ
ไว้ตำกินเนาะครับ
อืม
กำไรขายเทื่อนึงก็ ตกพันได้อยู่เนาะแม่เนาะ
ได้อยู่
กำไร
ถ้ามันหมากดก
ครับ
ถ้ามันงาม
อันนี้ก็ มันก็เหลือบ่หลายแล้วเนาะบั้นปลาย
อืมบั้นปลายมันแล้วมันสิเบิดแล้ว
ปลายมันแล้ว ปลายมันแล้ว
อืม
หน่วยก็บ่ค่อยดกปานใด
บ่แล้วบ่คือยามฝนถ้ายามฝนหน่วยดก
ถูกน้ำฝนมันงามเอง
อืมงาม
ครับ
หน้าแล้งบ่ปานใดดอกแตง
ก็สร้างรายได้ให้เรานำอีกทางหนึ่งเนาะแม่นอกจากการเฮ็ดนาเนี่ย
เออแม่นอยู่
ก็เป็นการเพิ่มรายได้ อาศัยพื้นที่ที่ว่าง ของคันแท่นาเนาะเอามาปลูก
อืม
ก็เป็นไอเดียที่ดีเนาะแม่เนาะเป็นคันนาทองคำสะสม
อืม
ใช้ให้เกิดประโยชน์
ปลูกกินแล้วเหลือกินก็ขายแหน่เล็กน้อยๆพอปานนั้นล่ะ
ครับแล้วการบำรุงรักษาล่ะแม่
บ่ได้ฉีดยาจักเที่ยเลยล่ะใส่แต่ปุ๋ยมันก็แล้ว
เอาปุ๋ยของงัวเฮานี่บ่มาใส่
เออ ปุ๋ยเคมีนี่แหล้วปุ๋ยสูตร15กับขี้ไก่ก็พอแล้วซักค้างไว้ก็นั่งแต่ถ้ากินพู้นแหล้วบาดบ่ได้ฉีดยา ปลูกง่ายค่ะหน้าฝนปลูกง่าย
ครับ
คันยามแล้งนี่บ่ได้ผลดอก กูดเหยาะคันยาม
แนะนำให้พี่น้องปลูกหน้าฝนเนาะมันจั่งสิบ่ต้องได้ดูแลหยังหลายแล้วก็
บ่
ผลผลิตก็ได้หลายพร้อม
หมากดกค่ะหน้าฝน
ครับ
หมากดกหน่วยดก
ใช้เอาหน่วยมันมาซิมเบิ่งแม่ หน่วยพู้นว่ากำลังงามอะ แซ่บบ่มันหวานคือ คำโฆษณาบ่
โอ้ยหวานบักแตง
ครับ
แซ่บ ยำกรอบกรอบกรอบดีปานหยัง
โอ้
หอมดี
ฟังเสียงดังกรอบเลย
ง่ายหลายบักแตง
หวานน้ำหมอกบ่
แซ่บ หวานหมอก มันสิเบิดแล้วหน่วยบั้นปลายมันน่ะ
เอาไปตำ กะแซ่บเนาะ
อืม
ตำกินกับทอดเนื้อ
อืม
ทอดไข่ แค่นี้ก็อยู่ได้แล้ว
อืม
ลดต้นทุน ลดค่ากับข้าวลดค่าอาหารเพราะว่าเศรษฐกิจก็บ่ค่อยดี
อืม
อย่างน้อยเราก็สามารถที่จะลดค่าใช้จ่าย ใน ชีวิตประจำวันได้
อืม
ปลูกก็ง่ายเนาะแม่เนาะ
ปลูกง่ายอยู่ คันหน้าฝน
สร้างรายได้ให้พร้อม
อืม หั้นบ่ได้ปลูกหลายเหลือกินจั่งขาย <laughs>
<laughs> แซ่บบ่นี่แซ่บบ่นี่
เหลือพอกินแซ่บหวาน หวานน้ำหมอก
กินโซ่ให้พี่น้องเบิ่งเลย
อืม
<laughs> ก็บรรยากาศตอนแลงๆครับพี่น้องมื้อนี้พามา เบิ่งสวนบักแตงของคุณแม่เปมันครับปลูกไว้อยู่ทงอยู่ทา เพื่อจะลดต้นทุน สำหรับการดำรงชีวิตในแต่ละมื้อ ถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ขอกำลังใจในเด้อครับซอยกดติดตามกดไลค์ ให้กำลังใจช่องเกษตรกรวันหยุด ไว้นำนะครับ สิบ่ได้ พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่ครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์เรื่องเล่าการปลูกบักแตงให้พี่น้องให้ได้เบิ่งนำกันเนาะ จังใดก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
อืมรสดี